นี่มันไม่เพื่อ กลับบ้านเรา ไม่รู้กับโกโก้รออยู่ วัน หวน ไม่ป่ายังไง
ปลานิล
โอ้ยไม่ป่านี่
ไปใช้ดัง
ใช่ดังป่า เป็นตะยาน
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับลูกยายคา Family จ้ามื้อนี้เราจะพาไปเบิงน้ำท่วมจ้า ไปกันเลย
ไปจ้า ไปเบิ้งน้ำแกงกันจ้า
<laughs> น้ำแกง
เข้าเจ้าผู้เฒ่าเข้าเจ้าผ้าเอิญว่าน้ำแกง จะกินกล้วยกันจ้ะได้มา
ไปอยู่กลางถนน
นำย่ายหมึก
ยายหมึกไผยายหมึก <laughs> ยายอ้อย
ตามมาเลยจ้ะ ตึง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  ไม่หยามมานี่ หืม
เออยางทางผีต่อเทียเพิ่นฉีดยา
ข้างไหน
ทางผี
ข้างเหรอ
อืม
อยากอยู่เนี่ย
ยากอยู่แล้ว
เป็นซ้ำรอบสองนี่ว่าน่าจะขึ้นนะเด้
นี่เด้กำลัง
ไปยังผู้เฒ่าคือเอิญน้ำแกง ฮะ ไปยังผู้เฒ่าคือเอิญน้ำแกง รู้ป่ะเอิญน้ำถ่วง
น่ะเห็นบ่
อ๋อไม่แกงไปแกงมา
เพิ่นบอกคืออย่าเลย
อีหลี
<laughs> นี่เด้ กำลัง ห้วยน้ำถือเอิญเสียงดังๆดอกเพียตกน้ำ
เอายังก่อนใหญ่
ห่วงยาง
ช่วงอย่าง เย่บอกตรงนี้บ่ เย่บอกผมมานั่ง
บ่
ฮะ
ลุมพูน
จริง
จักเม็ดจากบ้านมานี่
คือเราเขียวมากๆเลย
อืม
เศร้าเม็ด
<laughs> เดี๋ยว เช้าหนึ่งบ่
30บ่
น้ำมันเริ่มบกแล้วมั้ง
น้
น้ำนั่นล่ะ
ำบอกพระเจ้าคือบ่ไม่ยกสะดุ้ง
ไผสิมายก
พี่แม่
ดอยพระบาท
พี่แม่เออนี่เดี๋ยวเห็นดอยพระบาทเต็มเต็มไป
นี่เด้
เต็มเต็มแล้ว ดอยพระบาทจ้าทุกคน
บ่เห็นปอดเด้
ก็เห็นนะจ้า
เห็นดอยพระบาท
เออ
ทางนี้
นกกระติน นกกระติน
ทางนี้เป็นบ้านแม่เพื่อ บ้านแม่เพื่อบ่น
น้ำมันไหลมาจากบ้านแม่เพื่อ นี่มันแม่เพื่อ หมุนไปหมุนมาตกน้ำมันบกแล้ว
มันบกแล้วฝนมันมาตกแล้วเนาะ
นี่ ทางนี้มันเห็นสัตว์กว่าทางคุณเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ย เนาะ
อืม เต็มเลย
มันเป็นเสียงอีหยัง
เสียงน้ำ
เสียงน้ำไหลบ่
อืม
ทำไมเสียงเครื่องยนต์ เดี๋ยวค่ะ
ไป
ไปจ้ากลับบ้านพูดนี่บ้านเฮาอยู่นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมจ้ะนี่ไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้
นั่น
ซีนั่น ไปแล้วไป กลับบ้าน
ไปจ้า
ไปใส่
ไปจ้า
กลับบ้าน
Go home เมียบ้านจ้าเมียบ้าน
เงียบ ลาว
ถ้าเจ้าพากันขี่รถเขียงลงมามาพาปล่อยขี่รถเขียงลงมา
ก็ย่านขับบ่ได้
มันเป็นตะเมินอยู่เลยนะ
ก็สิว่าขับบ่ได้อีก พูนฝนมาอีกแล้ว
ทางทิศตะวันตก <laughs> แม่เนาะ
อืม
คนทางทิศตะวันตกอันนี้ต้นมะขวนขา นี่ต้นมะขวนขาแม่เนาะ
หืม
แม่นต้นมะขวนขา
บ่ได้กินโดน
กลับบ้านเรา ไม่รู้กับโกโก้รออยู่
มันต้องอยู่นั่นแน่นอนเลย
กลับบ้านเรา
โอ้ยฝน
ขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวสิตกน้ำ ย่านแล้วเนาะ มันก็บ่เหมือนกันเนาะ เฮ็ดอีหยังกิน
<laughs> ร้องจั่งใดล่ะเพลงน้ำท่วม
ลองใส่ล่ะจ้าใส่
<laughs> บ้าน
มาท่านไหนลง
<laughs> ฝนมาแล้วพูนฝน ฝน ฝน
กลับแล้ว บิ๊ก ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊ก ไอ้อ้วน อ้วนไอ้บิ๊กมาหาอ้วนไหม ไอ้บิ๊กมาหา
มาแล้ว
อุ้ย ไมโยกับโกโก้รออยู่
กันเลย ไปกันเลย
หน้าไปทางไหนแม่
ไปเลย แม่ได้และบอก
แม่สาย
ฮะ
แม่สาย
แม่
อืม
ไม่ไปไทย
พูนไปทายอยู่ท้องหน้าพูนเพิ่นบอก เออคือลมแห้งเหรอ
น้องๆหอดมาเนาะ
คือลมแห้งเหรอ โอ้ยอย่าก้อย
อิหยัง
น้ำท่วม น้ำท่วม
เห็นแต่ต้นไม้อยู่
แกบ่น้ำท่วมอย่าแม่นท่วมมันอันนี้พ่อใหญ่สำรวยไหม
ในน้ำไฟจำปี
น้ำท่วม
<laughs> จังสันแล้ว
น้ำท่วมจ้า
นี่สวนพ่อใหญ่สำรวย
เดี๋ยวอีกหน่อยจะกลับขึ้นมาแล้วเด้อ น้ำมันไหลมาจากทางไหน
นี่สวนพ่อใหญ่จำปี
เออ
จักมาแต่บ้านเราพุ่นมั้ง
มันไหลมาแล้วมันก็มาท่อนอยู่พี่ รถนี่โออยู่หั่นผู้ใดอยู่ ป้าบ่ได้ขี่ไก่มาทางนี้โดนคักแล้วได้ปะ
ไกลไป
แค่ไปหน้าห้องหวายบ่จำทางได้บ่
ปาดว่าขี่บ่ฮอดดอกมันเป็นอันนั้นน่ะฮอดอยู่บ่
ถนน ถนนบ่ดีแม่นบ่
ก็บ่รู้ลองไปเบิ่งก็ได้
ก็บ่รู้เขาเจ้าเทหินคุกก็บ่แม่นบ่ก็บ่รู้เด้
ว่าสิไปได้บ่โอ้ขี่จั่งซี้
อันเนี้ยเนี่ยที่ไปได้บ่ทางหน้าเนี่ย
ไปได้ก็ไปไปบ่ได้ก็บ่ไป
ไป รถล่มนี่ อ๋อเขาเจ้าคือขี่ได้วะ
ไปได้ก็ไปไปบ่ได้ก็บ่ไป อุ๊ย
ยายไปได้อยู่บ่ ไปได้อยู่เด้
ไปได้ก็ไป บ่มีทาง คิดยากนำโทรศัพท์ล่ะตอนนี้
<laughs> โทรศัพท์ตกน้ำได้อยู่แต่ขี้ตมบ่แน่ใจ ถ่ายรูปบ่
บ่ถ่ายเที่ย
พู้นฝนกำลังจะมา ยาย
เออ อีหลี
ขี่ไปฮอดใด
ฮอดนี่แล้วก็โค้งกลับ
จะขี่ไปฮอดใดบ่รู้เด้อจ้ะพู้นเขาเจ้าอยู่หั้น
เด้อ
โอ้เพราะว่า
ไปได้ก็ไป ไปบ่ได้ก็กลับ เพราะว่าขับรถบ่แข็ง
ถนนมันเป็นฝนเปียก มื้อนี้เรามาเบิ่งปลาหมึกหว่านแหเด้อจ้า กับบรรยากาศน้ำท่วมป่า <laughs> น้ำท่วมบ่อปลาแล้วก็น้ำท่วมสวนปาล์มเด้อจ้า นี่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  หว่าน ฝีมือกันหว่านแห
อยู่แล้ว ฝีมือการว่านแหมันอยู่แล้ว แต่ว่ามันสิมีการมีป่าบ่เพราะว่ามันถ้าได้ขึ้นมา บ้านอะมันมามึงนึงหันนั่นอยู่ในกระคุ
คือว่าไอเอ็มเมื่อวานเหรอบ่แม่น
เออ เอาแห ว่านจะว่านในอันนี้เนาะว่านในสาเนาะ ย่ามันออกหนีก็
ท่วมคัก
วานไว้บ่ให้ปลาออกหนี
เลยว่า กันมันหนีเบิด ถ้าเทียน้ำมาแห้ง ที่จะโตบ่ได้เนาะบัด เพราะว่ามันให้ได้ขึ้นมา บ้านไม่ดูมันก็ยากเนาะ โอ้มีอยู่
ปลาปลาปลาดูปลา
อีกระปู
มีปูพร้อม
อีกระปู
มีแต่อีกระปู
นี่มันบ่นี่ อีกระป่าฮะนี่มีอยู่มีแต่อีกระปู ใช่ล่ะนั่นไตงมง
อันนี้นั่นนี่
นั่นเห็นบ่
อันนี้ปูปู ปูปู
ป่ามันบ่ขั้นขึ้นมาบ้านมันหันไว้อยู่ในกระคุนั่นดิ
ไอ้กระปูอันนี้จะก้อย ปลา
นี่เด้อีกระปูเอาทายเอามัน
อ้าวพอ
เอาเมียบ้าน
ไป
ก้อย
บอกให้พายเอามันเอาแม่บ้านนี่เลย คอตัวนี้มาว่นกับเขาสาตัวนี้
ปลาเยอะปะ มีปลายังไง
ปลานิล
อุ้ยไม่ปลาเนี่ยอันนั้นปลายังปลาน้อย
จับไหม
ไปมก ไปมก ไปป่าไปปล่อยบ่นี่
หยัง
ปลาน้อยนี่
บัว ว่าบ่เอาตัวน้อย
อ๋อมีปลานิ่น
บ่คอตัวนี้หนีแล้วใช่ว่า งามบ่ทัน
ฝนมาแล้วคุณ
ใส่อันนี้
คุณ
พูนมันเหมือนหุ่นทางทิศตะวันตก
บ่ตกฝนซ้ำนี่
นี่
บ่ฮอดเฮา ถ้าบ่มาแรงเด็กๆ คอตัวอยู่นี่บดไปซ้ำ
พอแล้วบ่
อิหยัง
เศร้าบ้านแล้วบ่
เอ้า
เพิ่นให้เอานี่ไปเลือก
มันบ่มีปลาว่าเอาหยัง
อ๋อ
ฝนมันอยู่ฝนมันบ่ทันได้ขึ้นมา มันก็สิค่อยขึ้นมาเวลาเฮาบ่อันนี้โดนๆก็สิขึ้นค่อยขึ้นมาไปวานเทื่อนึง ขี้ดิน เอาก่อน บอกให้อ้ายเมียหนึ่งเขามากินตัว
วานแหอยู่สวนปาล์มนั่นเลยได้ป่า นั่นไหมป่าไหม
ได้
ป่าน้อยนะไหม
ปลาขับของเขาสิตาย
เออน่ะปลาขับของ เอาไปทอดกรอบแซ่บเด้
บ่ขี้คร้านอยาก หลายโพดวังเว้นนั่น น้ำท่วมบ่ละติสะไว้น้ำมันขางคลองขางห้อง แหสิขาด
บรรยากาศดีมากเลยเฮาเมื่อกี้เฮาอัน
เอาหยัง
ถือน้ำกินมากิน
แหสิบ่ดีทุ่งนาคักคัก ทุ่งนามันก็ดีตั่วบรรยากาศ นอนก็บ่ได้เปิดพัดลมได้ห่มผ้าพู้นหนาว
บรรยากาศดี ลมพัดดี
แม่นแล้วมื้อนี้ฝนจะตกเอาเรื่องก็บ่ แซ่บบ่มากินทอดไข่บ่
แซ่บไข่ดากบักใหญ่ท้องเต็มเออไข่เต็มท้อง
ยำสวดๆ
แม่น
มีอีกบ่
พวดพวดพวดอยู่แซ่บ
ฝนตกซื่อๆฝนบ่ตกสิได้หลายอยู่
อีหลี ดากบักใหญ่หนึ่งดากใหญ่คัก
เอามันอ้วนมันอันไข่เนาะมันก็สิเป็นจั่งซั้น
เออ
สวนปาล์ม
มื้อนั้นยายสาก็เอาเบิดแล้ว เอาไปสู่ย่าเขากิน
ยายสาเอาไปขายต่อ
โอ้ยแม่ป้าก็ยังบอกว่าเอาไปสู้ย่าเขากินก็ยัง
เอา บ่ฟังเขาเว้า
เออ
บอก
มันเว้าจนจบเนาะ
นี่ว่าไปสู่ย่าเขากิน
อุ้ยบรรยากาศพุ่นน่ะ ฝนอีหลีได้แม่ป้า
เออฝนอีหลีล่ะบ่ได้ว่ามีเล่นเดี๋ยวนี้
ฝนอยู่มันแฮ่งบ่มา
มันยังบ่ทันฮอดเฮาเบิ่งเด็กๆ
น้ำท่วมสวนปลา
สวนป่า
สวนป่าสวนป่า
คุณแม่ฝน
น้ำท่วมป่า
ตัวว่าน้ำท่วมป่าว่าซั่นฮะ เป็นไรไม่ใช่ท่าน ไปส่งทางนั้นก็ไม่ไง
ฮะ บ่เห็น
โอ้ยยังงอมๆอยู่ น้ำท่วม
ทำไร
ป่า เป็นหยัง
<laughs> แล้วก็จบ
เป็นหยังกอจออยู่
นั่งเบิ่งยายหมึก
<laughs> ท่วมเบิดเลย
ยังมา
อันนี้ปีไปได้น้ำ
ไปใส่ด่าง
ใส่ดังป่า
ใส่ด่างปลาแล้วเนาะบ่อยากปลาเจ้าของ
ใส่ดังป่า
บ่อยากปลาเจ้าของอยากปลาธรรมชาติ
น้ำท่วม
บ่อยากปลาเลี้ยง คุณละมันแจ้งคุณละ
ฝนตก เบิดมื้อเบิดคืน จักปีแล้วแม่ปานบ่ท่วม10 ปีแล้วมันบ่ทันได้ท่วม แม่นหมดเลย เต็มเลย พูน น้ำท่วม เต็มเลยจ้า ฝนก็มาอีกแล้ว อู้น้ำท่วม ท่วมมากเลย ท่วมหมดเลย
ไปย่างแบบแฟชั่นกันตัว
ก็คือมันเดินให้เป็นธรรมชาติ
มันเดินมาได้มันสิดีด เกิบมันดีดขี้ตม
ธรรมชาติแล้วว่าซั่น เอ็ม
สวัสดีไอเอ็ม เป็นตาหยาน ยกมีดใส่
เอาเก็บผัก
เก็บผักไปทำอะไรกิน
ออมไก่
พวนกินน้ำแน่
ออมไก่
กินน้ำแน่
ค่อยไปชิมค่อยไปชิม
อ๋อค่อยไปกินอ๋อค่อยไปชิม
เข้าไปน้ำเพิ่นได้อยู่บอก
บ่ได้ปันอยู่ทั้งโคกนี่น่ะ
เข้าไปพูน
กับปอที่อยู่เท่าเนี่ย
ย่างออกของแท้เข้าไป
นี่อีก5 ปีได้กินได้ทุเรียน
เห็ดหลายหลาย
เฮ็ดหยัง
สารพัดเห็ดเน่า
วิ่งมาเฮ็ดหยัง
สอนกุ้ง
พูนไปทางพุ่น
หมอแก้การนั่งจอมเบ็ดนั่งเลยจ้ะ ลองนะ จอมเบ็ด จอมเบ็ดทิพย์ จอมเบ็ดทิพย์
ผู้หนึ่งเลี้ยงไว้ ผู้หนึ่งเลี้ยงไว้ผู้หนึ่งมาจอม
จอมเบ็ดทิพย์ จอมเบ็ดธรรมดานี่แหมเอาข้าวเหนียวล่อล่อล่อมันแหม พูดมันดึงแล้วแย่มันดึงแล้ว
นั่งกอจออยู่อีหยังว่าจำเบ็ด ท่านก็บ่
จอมเบ็ดทิพย์เนาะ
อืมพริกเพิ่น
แก่แก่มันนี่หลาย
บักพริกผู้ใดก่อน
เอาพริกแม่พันธุ์
นั่นเด้เพิ่นอยู่นั่น
ท่าน
เพิ่นอยู่นั่นนี่เด้
เอาพริกแม่พันธุ์
แก่แก่เต้า
บักลิ้นฟ้า
ห้อยไปเบิ่งลิ้นฟ้าไปเบิ่งน้ำ
ไผอยากกิน
น้ำสิท่วมป้าสิดาละเด้อจ้าว่าซั่นต่อ
บักลิ้นฟ้าจ้าบักลิ้นฟ้า อย่ามาลักของเพิ่นเด้อ
ผมอัพลับ บอกใคร
บอกกับของ มันหายเพิ่นก็สิว่ามาเอาเด้อนี่
หายไปสองหน่วยแล้วอีก
เอา
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยาคา Family นะจ้าฝากคอมเมนต์ให้นำนะจ้าคลิปหน้าใครอยากให้เฮาเฮ็ดอีหยัง สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบาย บาย กลับบ้านกัน